อันนักขัตฤกษ์นั้น บังเอิญเจ้ายักษ์รามสูรได้เห็นแสงแวววาวของดวงแก้ววิเศษก็นึกอยากได้ รีบเหาะติดตามหมายจะชิงมาเป็นของตน ส่วนนางเมขลาเห็นจอมอสูรผู้นี้เป็นยักษ์ชั้นเลวที่เที่ยวเตะกะระรานไปทั่วทั้งแดนสวรรค์และบาดาลเหล่าเทพเทวาทั้งหลายต่างเกลียดและกลัวไม่อยากจะตอแยด้วยเพราะเจ้ายักษ์รามสูรมีขวานวิเศษอยู่ด้านหนึ่งทำให้ไม่มีใครสู้ฤทธิ์ได้นางเมขลาจึงคิดที่จะยั่วโทสะ
พี่แอนพี่แอนถ่ายนี้ดิถ่ายวิดีโอป่ะ
ถ่ายวิดีโอเสร็จอ๋อเออเออ
นี่ไง นี่เอาที่ถ่ายหน่อยเอ๊ะถ่ายรูปถือให้หน่อยเอ๊ะ
ถ้าแกมีวิดีโอชุดนี้ที่สมบูรณ์ส่งมา พี่ จะลงไอ้ไอ้เว็บ เพราะพี่แต่แบตหมดเนี่ยแบตหมดถ่ายตั้งแต่เช้ามาติดแตกแตก